สวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศ ช้างไล่ทุ่งตามเคยนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ หลังจาก ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ควานต้อมนะครับ ก็ จะไล่ทุ่ง เอาไปปล่อยกินไปปล่อยเที่ยวนะครับ นี่มาติดตามควานต้อม โอ้ สบายเนาะพี่ต้อมเนาะ โล่งไหมพี่ต้อม <laughs> โล่งนะฮะดู ไปไปทางนู้นทางนู้นโอ้อิ่มทุกตัวนะพี่ต้อม โอ้อิ่มแท้ ถอยมามานี่มามา มา ไปคันนาทางนู้นไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องช่วยควานต้อมด้วยนะครับ เพราะควานต้อมทั้งหมดสี่เชือกแล้วนะตอนนี้ ก็คือ ช่วยดูแลหลายๆเชือก แล้วช่วยดูแลหลายๆเชือกไม่ใช่ช่วยดูแลผมมาช่วยควานต้อมนะฮะ นี่ โอ้แปลงลำ อิ่ม โอ้อิ่มทุกเชือกเลย มานี่มานี่ถุงเงินทางนี้ ก็ข้างล่างนี้ยังแฉะๆอยู่นะครับบริเวณ ทุ่งนานะครับ ก็ชื้นๆอยู่ ดูดิ ไล่ เลี้ยงเหมือนวัวเหมือนควายเลยนะครับ ดูติดกันนะครับแต่พังอุทัยอยู่ทางนู้นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ไปใกล้มานี่มานี่ นี่ โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าช้างไล่ทุ่งนะฮะ โอ้กินไม่ต้องกลัว กินน้ำแล้วพี่ต้อม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปย้ายไปทางนู้นเนาะนาทางนู้นเนาะพวกเราเดินไป เดี๋ยวมาดูพังถุงเงินกิน นะครับ ดู ดูดิแต่ละเชือก ท่านผู้ชม นี่บริเวณหลังบ้านนะท่านผู้ชม พอดี หลังจากเก็บเกี่ยวเนาะ หญ้าตามคันนานะครับเป็นตอข้าวนะครับฟางที่เขาเก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม มันก็เยอะนะครับ ธรรมชาติดีนะครับธรรมชาตินะ ก็มันจะมีข้อดีควานก็จะได้ เบาตัวลงนะครับ ก่อนหน้านี้ตัดแต่หญ้านะครับ ไปก็ ทั้งวัน นะครับไปตัดหญ้า ทางรัก ธรรมชาตินะครับ และอย่างหนึ่งก็ เขาก็จะได้อยู่ด้วยกันด้วยนะครับ ตัวนี้เห็น ติดยายหนักมากนะฮะดูดิ ติดยายหนัก <laughs> ได้วิ่งเล่นที่กว้างอะ อ้วนเลยนะครับ ทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวเล็กนะฮะ กินดีนะครับท่านผู้ชม ดู กินเก่งนะครับ อันนี้บริเวณหลังบ้านนะ ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เนาะ กินเก่งมากครับ ดีใจนะครับดีใจได้บรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ ช้างได้ เที่ยวนะฮะ อยากจะกินอะไร นะครับอยากจะกินอ่อนอยากจะกินแก่ <laughs> กินอ่อนๆนะฮะหญ้าน่ะมันเกิดในพุ่มเดียวกันนะครับ แต่บางครั้งช้างสามารถเลือกกินได้นะครับ เป็นหญ้าอ่อนหญ้าแก่นะครับ เขาก็ สามารถเลือกได้เนาะนะครับ บางเชือกก็ชอบแบบอ่อนบางเชือกก็ชอบแบบแก่นะครับ แต่ละเชือกนะครับ นี่ เอาเล่นอะไรนี่ ไป เดี๋ยว ไปติดตามพัง ลงรักกัน เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาใน ป่านิดนึงนะครับ <laughs> โอ้ยนี่ได้กินเครือไม้ด้วยนะ ก็คืออันนี้เป็นใบอะไรเนาะทาวันเอียงพี่ตอม ไม่รู้จักชื่อ นี่ ยาเอามาเผาเด้อ นี่ท่านผู้ชม น้ำหอมก็ได้เรียนรู้จาก ยายเรียนรู้จากแม่เสือกคานแล้วพี่ตอม เสือกข้อนะน้องหลัก คานแล้วติ ฮะ พี่ต้อมก็ช่วงนี้ตากข้าว ตากใกล้เสร็จยัง เหลือหลายบอก ก็ไปรับจอบตากข้าวด้วยนะครับ ไม่ใช่ตากแต่ข้าวของเรานะข้าวของเราได้กี่กระสอบที่เก็บไว้ ตอนเนี้ยที่ตากเสร็จแล้ว ห้าสิบถึงไหม ห้าสิบกว่ากระสอบไว้เก็บไว้กินนะครับ แป้งลำ ธรรมชาติดีมากนะท่านผู้ชม เนาะ อย่าให้เอาต้นมะฮุงนี่เลยพี่ต้อม จะได้ ระวัง เออ แม่นตะขอคอยว่านี่ ท่านเจ้าอ่ะ คือมาอย่างเงี้ยต้องพกตะขอนะท่านผู้ชม เพราะว่าอันนี้เปลี่ยนจุดเนาะ แล้วก็ กลัวน้องช้างเขาเกเรนะครับจะได้ควบคุมอยู่ คือ เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไว้ใช้ เพื่อจะ ทำร้ายเขานะครับ แต่เรามีเจตนาที่จะไว้หยุดยั้งเขาบ้างนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่า เราก็ไม่รู้เนาะบางทีเขาตกตื่น ตกใจตกใจกลัวนะครับ เราก็ต้อง มีอุปกรณ์พี่ตั้มพี่ตั้มอุปกรณ์ปะปะปะ อุปกรณ์ไว้ป้องกันนะครับ โอ้ตรงนี้ยาคนโอ้น้ำหอมนำทีมนั่นน่ะ ดูดิ น้ำหอมนำทีมนะครับดูดิ น้ำหอมนำทีมนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ว่าจะยังไง พี่ต้อมต้องรักษาต้นกล้วยนี้ไว้นะ ได้เอามีดมาไหมพี่ต้อม หญ้าสวย ดูดิอืมอร่อยฮะ เต็มไม้เต็มคำเต็มปาก เต็มไม้ตัวนี้กินเป็นบ้างไหม กินเป็นหรอบ่เนี่ย ฮะกินเป็นยังนี่ <laughs> ได้เดินเที่ยว สงสัยได้นอนแต่ขยายมั้งนอนกับน้องรักอย่างเดียว ถอยดิโอ้ อย่าเพิ่งรีบ โอ้โห ตั้ม นั่นนะ ก็ย้อนแสงนิดนึงนะครับแต่ว่า ได้ดูบรรยากาศหลายๆเชือก มาแล้ว <laughs> มาแล้วไม่รบกวนต้นกล้วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้ม ดูดูเด็กน้อยจะขโมยต้นกล้วยฮะ นี่นี่ ต้อมต้องคุมนะ ว่า โอ้คันหน้าหายแล้วเนาะ ฮะ สงสัยกินเสร็จจะไปเล่นโคลนมั้งนี่ โอ้เริ่มอ้วน นะครับเดี๋ยว ไปไป แป้งยังไม่ไปกับเขานะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่ต้อมฉีดน้ำใส่นะครับเดี๋ยวไปดูป้า ป้า อย่าขโมยต้นกล้วยนะนี่ ไม่เอาไม่เอาไปเลยไป เดินหน้าไป ไปเร็วไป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  <laughs> ผมยืนกันต้นกล้วยอยู่นะเพราะต้นกล้วยเราปลูกไว้หลายๆต้นนะท่านผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยว บรรยากาศดีนะอันนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็คือหมายความว่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยงแถวบ้านอะจนแบบ อาหารของช้างเนี่ยมัน มันน้อยปะเนี่ยถอย มันน้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันน้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะย้ายไป อีก แปลงหนึ่งนะครับ เนาะ ให้ช้างได้ ได้กินได้เที่ยวกันนะครับแบบธรรมชาติเนาะเนี่ย นะครับเลี้ยงเหมือนช้างโขลงอ่ะเลี้ยงเหมือนฝูงอ่ะเลี้ยงเหมือนวัวเหมือนควายไล่ทุ่งนะท่านผู้ชม เลี้ยง เหมือนไฟ เอ่อเหมือนวัวเหมือนควายไล่ทุ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยว อันนี้โซ่ตัวไหน นี่ท่านผู้ชม ดูดิ เนาะ กินน้ำโอ้ บรรยากาศ อืมดูดอกหญ้าก็สวย แป้งลำก็ยังกินอยู่นะครับ โอ้ยดอกหญ้า ท่านผู้ชมเคยเห็นบรรยากาศหน้าหนาว ต่างจังหวัดประมาณ ม่อนแจมภูทับเบิกเขาค้ออะไรประมาณนี้ไหมฮะ เนี่ยดูดิ ผมคิดถึงเลยนะเพราะว่า ภาคเหนือน่ะ ถ้า หญ้าเขาออกดอกอ่ะ เขาก็จะบอกที่มาที่ไปว่า เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ แล้วก็เวลาช้างกินก็จะอ้วนง่าย แล้วก็ ตกมันง่ายนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะเป็นสัตว์ง่ายนะครับ บอกมาเลยบอกมันอย่าดึงป้าเออมันดึงละเออน่ะบอกมันมารู้อยู่ ถุงเงินมัน จะดื้อฮะดึง ดึงสายยางแย่งกับแม่เขานะครับ นี่ปล่อยตอนเช้าเราบอกเลยว่ายังไม่ได้ปล่อย ฮะ อ๋อตอนเช้านี่ปล่อยรอบหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้คือรอบรอบเย็นนะครับ ดูดิ มา โอเคครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมเราเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ